ถ้าพูดถึง Microsoft วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบริษัทจดทะเบียนที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อวานนี้เดินทางมาเยือนประเทศไทย พร้อมทั้งพูดคุยในหลายมิติเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องของ AI ให้กับคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง Data Center หรือว่าการจะทำให้คนไทย 100,000 คน มีทักษะด้าน AI มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีมงาน The Standard The Standard Wealth แล้วก็ Secret Sauce เองนะคะ ก็ได้เข้าไปได้ทำรายงานนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย คุณเคนนครินทร์นะคะ CEO ของ The Standard ก็เข้าไปสัมภาษณ์คุณสัตยา นาเดลลาด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรารวบรวมมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นกันก่อนนะคะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะทางสัตยา นาเดลลาเนี่ยนะคะประธานกรรมการและ CEO ของ Microsoft เดินทางมาเยือนประเทศไทยนะคะซึ่ง Microsoft ตอนนี้ Market Cap มากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ 2.89 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งประกาศชัดค่ะว่าจะจัดตั้ง Data Center ระดับภูมิภาคแห่งใหม่ในประเทศไทย แล้วก็จะขยายการให้บริการคลาวด์ในสเกลใหญ่ของบริษัทให้กว้างขวางแล้วก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะในงานนี้ Microsoft Build AI Day จัดขึ้นในการเยือนทางมาประเทศไทยเนี่ยเขาบอกด้วยว่าจะสนับสนุนการพัฒนาทักษะด้าน AI ให้กับคนไทยกว่า 100,000 คน รวมถึงสนับสนุนชุมชนนักพัฒนาในบ้านเราด้วยนอกจากการเดินทางมาเยือนที่ไทยแล้วก่อนหน้านี้นะคะเขาเองเดินทางไปเยือนที่อินโดนีเซียมาก่อน แล้วก็หลังจากที่เขามาเยือนไทยแล้วก็จะไปเยือนที่มาเลเซียต่อด้วย ซึ่งที่อินโดนีเซียนะคะ Microsoft ก็ประกาศเช่นกันว่าจะทุ่มเม็ดเงินลงทุนถึง 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือกว่า 63,000 ล้านบาทในช่วง 4 ปีข้างหน้านี้ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีคลาวด์แล้วก็ AI พร้อมกับตั้งเป้านะคะจะช่วยพัฒนาทักษะ AI ให้กับคนอินโดนีเซีย 840,000 คนนะคะสัตยาบอกด้วยนะคะว่าสิ่งจำเป็น 3 อย่างสำหรับทุกองค์กรทุกธุรกิจไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะในการรับมือกับ AI มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะก็คือความสามารถในการใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เขาได้ยกตัวอย่างผลการศึกษาของเดโกโคมิน นักเศรษฐศาสตร์ที่ศึกษาในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปนะคะบอกว่ามีการศึกษาความแตกต่างด้านเทคโนโลยีของแต่ละประเทศ และพบว่าประเทศที่ร่ำรวยมากกว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็มาจากการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นเองส่วนที่ 2 คือ AI application นะคะสัตยาบอกว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณเนี่ยจะนำเครื่องมือนี้มาใช้สร้าง AI ในรูปแบบของตัวเอง และอย่างสุดท้ายก็คือความน่าเชื่อถือและความปลอดภัย ซึ่งท้ายที่สุดแล้วการยอมรับแล้วก็ใช้งานเทคโนโลยีใดๆก็ตาม ก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักอย่างหนึ่ง คือเราในฐานะสังคมก็สามารถเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจเทคโนโลยีเหล่านั้นได้หรือไม่นั่นเอง โดยเขาบอกแบบนี้นะคะบอกว่าในยุคที่ AI เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเราไม่ควรค่ะที่จะเฉลิมฉลองเพียงตัวเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ว่าเราควรที่จะ celebrate หรือว่าเฉลิมฉลอง เพราะว่าเราสามารถทำอะไรบางอย่างได้จากเทคโนโลยีเหล่านั้น นั่นคือแอปพลิเคชันที่เขาพูดถึงนั่นเองนะคะและเมื่อเราสามารถผสานสิ่งที่เป็นความคิดสร้างสรรค์บวกกับประสบการณ์เข้าด้วยกัน ก็จะทำให้สามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยการทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไปฟังเสียงที่เขาพูดในงาน AI เมื่อวานนี้กันค่ะ
To me, there are three imperatives for any organization, whether it's in the public sector or in the private sector, whether it's in small business or large business. The first is to be able to adopt the best technology out there and bring it in-house and use it intensely.
นั่นก็เป็นสิ่งที่เขาพูดนะคะ นั่นเป็นส่วนแรกเท่านั้น และส่วนที่ 2 ที่ 3 ที่เราเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่ค่ะพี่วิทย์
นะครับแต่ว่าเราลองมาดูกันบ้างนะครับแล้วบ้านเราเองเนี่ยมีการใช้ AI ผู้สร้างหรือว่า generative AI มากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่อมาปรับใช้แล้วก็เป็น use case อย่างแท้จริงนะครับในช่วงนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะมีบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนก็คือ AIS บริษัทนะครับ SCBX จำกัดมหาชนก็คือ SCBX ที่เรารู้จักกันดีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ก็ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีเริ่มต้นเนี่ยมีบริษัทหลากหลายบริษัทชั้นนำระดับโลกนะครับที่มีการประกาศเข้ามาลงทุนในบ้านเราแล้วคงจะจำกันได้นี้ค้างมาตั้งแต่สมัยปีกว่าที่แล้วนะครับแต่อาจจะตอนนั้นอาจจะไม่เป็นข่าวดังสักเท่าไหร่ก็คือ AWS ก็คือ Amazon Web Services ที่ก็เป็นบริษัทของ Amazon.com นะครับที่ได้มีการประกาศลงทุนนะครับ 190,000 ล้านบาทภายในเวลา 15 ปีเพื่อพัฒนาโครงสร้างพัฒนาระบบคลาวด์ในประเทศไทยนอกจากนี้นะครับยังมี Singtel หรือว่า Singapore Telecommunications ของสิงคโปร์ที่มีการประกาศจับมือนะครับกับทางด้านของ Gulf Energy Development จำกัดมหาชนซึ่งก็เป็นบริษัทพลังงานขนาดใหญ่ที่มีการ diversify ทำธุรกิจอื่นๆเพิ่มเติมกันด้วยโดยคาดว่าจะมีการเปิดดำเนินการนะครับก็ในปีหน้า 2568 ซึ่งมองนะครับว่าธุรกิจนี้เองก็คือ Data Center เนี่ยนับวันยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นน่าจะขยายตัวมากขึ้นเพราะความจำเป็นของคนเราในยุคนี้ในการที่จะมีการเก็บข้อมูลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ดีภาครัฐด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับทางด้านของสัตยา นาเดลลานะครับหลายคนจะบอกว่าท่านเป็นชาวอะไร ท่านเป็นชาวอินเดียนะครับต้องบอกเป็น homegrown ท่านเกิดที่รัฐคืออินเดียก็มี 28 รัฐท่านเกิดที่รัฐไฮเดราบัดทางตอนใต้แล้วก็เรียนหนังสือจะบอกว่าเรียนเมืองนอกหรือเปล่าปริญญาตรีท่านเรียนที่มานิพาลก็เป็นโรงเรียน Engineering ของอินเดียนะครับที่อยู่ที่รัฐใกล้กันก็คือการนาทกะจากนั้นก็จะไปเรียนปริญญาโทที่วิสคอนซินที่แมดิสันแล้วก็ปริญญาเอกเพิ่มเติมนะครับที่มหาวิทยาลัยชิคาโกสำหรับบริษัทนะครับ Fortune 500 ก็จะมี CEO ที่เป็นคนอินเดียมากถึง 25 คนนะครับ สัตยานาเดลลาก็หนึ่งในนั้น อีกคนหนึ่งสุนทราพิชัย
อา
Google Alphabet นะครับแล้วก็ยังมีชันทานุนารายน
ค่ะ
Adobe
อืม
แล้วก็ยังมี IBM นะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นคนอินเดียคนแรกที่ เป็น CEO ของบริษัทนะครับ Fortune 500 น่าสนใจมากเป็นผู้หญิงนะครับ
อืม
มีชื่อว่าอินทิรานูยีนะครับซึ่งเธอก็เช่นเดียวกันก็จบการศึกษาในอินเดีย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาด้าน Engineering เนี่ยเก่งมาก แล้วก็ feed ผู้บริหารระดับสูงไปทั่วโลก โดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐอเมริกาด้วยครับ
เป็น Original Indian เลยนะคะสำหรับคนนี้แล้วก็อีกหลายคนนะคะก็ต้องยอมรับว่ามีอีกหลายมิตินะคะที่ทางด้านของ
ถูกต้อง
สัตยาเขาพูดถึงไว้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังอีกเสียงหนึ่งนะคะที่ทางสัตยาได้พูดไว้ในงาน
อืม
AI เมื่อวานนี้กันค่ะ
To me, the way to measure the success of any technology is the impact that technology has in the broader economy and the broader society. Right here in the region, we think and we expect that this intelligence revolution or the AI revolution can add as much as $1 trillion, even in Thailand, double-digit growth of over $100+ billion can be driven because of the productivity curve.
นอกจากนี้เองนะครับทาง Microsoft ยังได้มีการประกาศเป้าหมายนะครับในการที่จะสนับสนุนประชากรมากกว่า2,500,000 คนนะครับในภูมิภาคของเราก็คืออาเซียนครับให้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็ฝึกฝนทักษะทางด้านของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI โดยที่จะมีการอบรมก็ดีนะครับแล้วก็มาตรการสนับสนุนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับที่จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือนะครับกับรัฐบาลเองก็ดี องค์กรไม่แสวงหากำไร ภาคเอกชนรวมถึงชุมชน แล้วก็กลุ่มผู้สนใจนะครับในประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากนี้นะครับเราไปดูนะครับทางด้านของผลงานการวิจัยนะครับโดยบริษัทที่ปรึกษาเคอร์นี่นะครับคาดการณ์ว่า AI เนี่ยจะมีการช่วยเพิ่มมูลค่าของ GDP ในประเทศต่างๆในภูมิภาคของเราก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งครั้งนี้เขามาเยือน3ประเทศอย่างที่เฟิร์นบอกก็คืออินโดนีเซียมาบ้านเราแล้วก็จะไปมาเลเซียนะครับโดยที่ AI จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้ GDP ประเทศต่างๆในภูมิภาคเราได้1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเป็นเงินไทยก็คือประมาณสัก 37,000 ล้านล้านบาทนะครับในปี 2030 โดยจำนวนนี้นะครับก็คิดเป็นยอดของ GDP ในประเทศไทยที่จะเพิ่มขึ้นถึง 117,000 ล้านดอลลาร์ก็ประมาณสัก 4.3 ล้านล้านบาทด้วยกัน นอกจากนี้ครับทาง Microsoft เองยังจะมีการทำงานร่วมกันกับรัฐบาลไทยอย่างใกล้ชิดเลยนะครับในการสนับสนุนด้าน Cloud First ของภาครัฐโดยโครงการนะครับพัฒนาทักษะด้าน AI สำหรับข้าราชการนักพัฒนาที่ทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐทีนี้บ้านเราเองนะครับถือเป็นตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็วเลยสำหรับ GitHub นะครับแพลตฟอร์มที่มี Microsoft เป็นเจ้าของออกแบบเพื่อรองรับนักพัฒนาทั้งด้านของการเขียนโค้ดประสานงานสร้างสรรค์นวัตกรรมสำหรับปี 66 ที่ผ่านมามีนักพัฒนาในบ้านเรารวม 900,000 รายเลยนะครับที่ใช้แพลตฟอร์มอันนี้ก็คือ GitHub ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตถึง 24% เมื่อเทียบกันกับปีก่อนหน้า นอกจากการกล่าว keynote บนเวทีนะครับของ Microsoft นะครับ Build แล้วก็ AI Day นะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของเคนนครินทร์นะครับวรรณกิจไพบูลย์บก.บริหารของเรานะครับแล้วก็ host ประจำรายการ The Secret Sauce เองนะครับแล้วก็ทีมงานยังได้มีโอกาสนะครับในการสัมภาษณ์คุณสัตยาในหลายแง่มุมนะครับโดยเช้านี้เราก็เลยตัดเอาไฮไลท์บางส่วนนะครับมาให้รับชมกันก่อนนะครับที่จะสามารถรับชมตัวเต็มได้ใน YouTube ของ The Secret Sauce เลยครับ
During your visit to Thailand today, what challenges or what opportunities do you see for Thailand in utilizing AI to become an AI hub or to compete with other countries?
In terms of the AI revolution, I think one of the most fascinating things, Ken, and in fact, this morning I had a chance to spend, really looking at the length and breadth of the Thai society, right? Public sector organizations like the Universal Healthcare Organization using AI already to make it possible for anybody, even in rural areas here, to access health services. Large companies here, like the oil company, using it to ensure that pipelines are safe. Travel, tourism is big in Thailand, companies using generative AI as a way to make the interface for how people book hotels and travel much more intuitive, right? So already technology is coming, getting diffused at a rate that is fast, intensely being used by developers and companies and public and private sector to change, I think, ultimately what is the productivity curve, right? Because at the end of the day, any country has to do two things. One is manage the energy transition and drive economic growth. And if that's the formula, then I think information technology or this intelligence and AI technology is going to be key. And I think there's a great potential right here in Thailand to be able to seize the moment. What I think it'll come down to is being able to take this opportunity to broadly upskill the Thai labor force and apply the technology intensely in all the industries across the Thai economy.
Seize the moment
อืม
ฉวยโอกาสเมื่อเทคโนโลยีมาถึงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกชัดทีเดียวว่าตอนนี้ไม่ว่าจะภาคสาธารณะเอง ภาครัฐบาลเองนะคะภาคบริการสาธารณสุขหรือแม้แต่ภาคเอกชนนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวหรือแม้แต่พลังงานตอนนี้ใช้เรื่องของเทคโนโลยีหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องสร้าง productivity หรือว่าประสิทธิภาพให้เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดรอฟังเต็มๆได้นะคะที่ The Secret Sauce นะคะอีกหนึ่งมิติที่เมื่อกี้เกริ่นไปก็คือเรื่องของการที่นายกเศรษฐาก็ไปต้อนรับคุณสัตยานาเดลลาด้วยนะคะซึ่งก็มีการพูดคุยกันเพิ่มเติมที่จะพัฒนาเรื่องของ AI ให้กับรัฐบาลไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้เข้าร่วมงานนะคะ Microsoft Build AI Day นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่รัฐบาลไทยจะได้ยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางเมืองแห่งเมืองเศรษฐกิจดิจิทัลและจะช่วยเพิ่มศักยภาพของประเทศในการสร้างสรรค์นวัตกรรมงานวิจัยและพัฒนาตลอดจนยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งคุณเศรษฐาก็ไปเป็นคีโนตนะคะในงานวันนั้นด้วยซึ่งบอกด้วยนะคะว่าทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า AI เนี่ยเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังมากที่สุดในทศวรรษทั้งเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการทำงานแล้วก็การทำธุรกิจและยืนยันนะคะว่าประเทศไทยมีความพร้อมที่จะสนับสนุน AI และสนับสนุนให้อุตสาหกรรม AI เติบโตในไทยอย่างเต็มที่โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลของไทยพร้อมสำหรับอนาคตและประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตและโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาครวมถึงอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่ครอบคลุมที่สุดโครงข่ายมือถือโครงสร้างพื้นฐาน 5G และโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศนายกบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยก็ดำเนินนโยบายสำคัญหลายประการค่ะระยะสั้นระยะยาวเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันยกระดับสถานะไทยในเวทีโลกและรัฐบาลก็กำลังขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติระยะที่ 2 ในปีนี้ไปจนถึงปี 2570 นะคะเพื่อใช้ประโยชน์จาก AI อย่างเต็มที่โดยเฉพาะการประมวลผลแบบคลาวด์แล้วก็ดำเนินโครงการส่งเสริมระบบนิเวศ AI ของบ้านเรา ย้อนกลับไปนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลไทยกับ Microsoft เองก็ได้ลงนามความร่วมมือนะคะหรือว่า MOU กันในการนำเทคโนโลยีคลาวด์กับ AI ที่มีประสิทธิภาพมาช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะรวมถึงช่วยพัฒนาความสามารถในการแข่งขันแล้วก็ส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัลของคนไทยซึ่ง MOU ขณะนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าเป็นการลงนามเพื่อสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายก็คือทางรัฐบาลไทยกับทาง Microsoft นะคะที่จะพัฒนาเรื่องของศักยภาพ AI ให้กลับมาสู่ในมิติของเศรษฐกิจแบบที่คุณเสถียรบอกไว้นะคะว่า the end of the day นะคะยังไงเราก็ต้องพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นได้ด้วยประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นจากเทคโนโลยีและ AI นั่นเองค่ะ
นะครับที่สุดก็คือว่าประเทศไทยอยู่บนแผนที่โลกนะเขาไม่ลืมเราแต่คำว่า seize the moment ที่ คุณสัตยาบอกเอาไว้ ไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วเราจะได้เราก็ต้อง action นะครับในทุกๆองค์คาพยพด้วยนะครับฝากกด
ค่ะ
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ